สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง
ใช่แล้วค่ะ น้องแสงทิพย์เชียงตุงค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่
ดอยปางควายนะคะ
ดอยปางควายนะคะ ก็อ่าเดี๋ยวไปชมวิวเนาะวิวที่
ค่ะ
อ่าเราจะไปนะคะ ทางถนนที่เราจะไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่นู่นนะคะ
ค่ะ
ว่าจะไปเป็นที่ไหนนะคะ คือที่เที่ยวมันมีเยอะมากนะคะ ที่ดอยปางควายนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ดอยปางควายนะคะเรามาอยู่ที่เอ่อเขาเรียกว่า
ตอนนี้เราก็ ดอยปางควายใช่แล้วค่ะ
พระเจ้าพระเจ้าแล้วเขาเรียกนะ พระเจ้าลง
ใช่แล้ว
ทางเชียงตุงก็จะเรียกว่าพระเจ้าลงนะคะ ก็จะอยู่จุดข้างหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ
ค่ะ
ก็ มาในคลิปของพี่แสงทิพย์นะคะน้องแสงทิพย์เชียงตุงนะคะ
แสงทิพย์ใช่แล้วค่ะค่ะ
คืออ่าของน้องคือแบบถ่ายตรงนู้นมาแล้วเนาะคลิปนี้ก็เลยแบบให้พี่สาวถ่ายไปนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปทางนี้นะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
รอเอ่อรอแม่แม่แล้วก็พี่เอ่ออะไรนะ
รอแม่ๆเขาก่อนนะคะ น้องบัวแก้ว
น้องโบแก้วลงมาก่อนเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ดอยปางควายนะคะ
ค่ะ
ก็ตรงข้างหลังเขาก็จะปลูกแบบสวนอะไรนะ สวนชาไร่ชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือจะมีเยอะมากนะคะ
ชาเหรอ ใช่ไร่ชาใช่แล้วค่ะนี่นะคะ
เรียงกันขึ้นมาเป็นแถวเลยนี่
ค่ะ
โอเคเนาะเดี๋ยวเราไป อ่าไปข้างบนเลยเนาะตอนนี้พ่อกับแม่เขาก็คือลงมาหมดแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
มาค่ะ
ไปกันเลยค่ะ น้องบัวแก้วสวัสดีสวัสดีน้องบัวแก้ว
โอ้น้องโบแก้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วจะออกแล้ว
สวัสดีน้องบัวแก้ว
ไม่ไหวแล้ว
น้องบัวแก้วไม่ไหว
เมารถนะคะ
ค่ะ
หลับมาทางจะตามทางอะไรอย่างเงี้ยนานมาก
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปเนาะ
ค่ะ
เอ่อรอน้องบัวแก้วก่อนไหม
รอน้องบัวแก้วก่อนค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามน้องบัวหองไปนะคะ ไม่ขอแล้วนะ อืม วิวสวยนะคะ
โอ้
เสียงอะไรอ่ะ <laughs> นั่นเหรอ
เขาปุด
ชา ชาใช่ไหมไล่ชา
ข้างล่างก็จะเป็นไร่ชานะคะเขาก็พากันไปถ่ายรูป เยอะมากนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลงไปไหมไม่ไปอะ เราไปไหว้พระก่อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปไหว้พระก่อนค่ะ
โอเคค่ะ ก็ดูบรรยากาศอ่ารอบๆนะคะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาถึงที่ ที่อะไรอะ
ที
ที่่ พระเจ้าทั้งสอง
<laughs> พระเจ้าหลวงเหรอ
พระเจ้าหลงนะคะ ก็อ่าเดี๋ยวเราพาเข้าไปข้างในนะคะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
บรรยากาศรอบๆที่ถ่ายแบบอ่ารอบๆให้ดูหน่อย
ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ รอบๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ก็คนก็จะมาเยอะมากนะคะ เพราะว่าเขาไปที่ลอยเหมยแล้วก็แวะมาตรงนี้เยอะมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ข้างบนก็มีแบบคนมาปิกนิกด้วยนะคะ โอ้ยเสียงดัง ข้างบนอ่ะ คือแบบจะมีคนแบบปิกนิกหรือว่าเอาเอาของเอาอะไรอย่างเงี้ย
มากินนั่งกินนะคะ
เขามานั่งกินปิกนิกกันอะไรประมาณนี้เนาะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดอะไรต่างๆนะคะที่ อ่า เราจะขึ้นไปนะคะ มันมีอะไรบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเนาะ
นี่นะคะ
ก็ ไม่รู้ว่ามีอะไรตรงไหนบ้างนะคะ น้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ไงที่เราอยากจะไปอ่ะ เราต้องไป
ใช่ใช่แล้วค่ะ
ตรงไหนเราต้องหาทางไปเนาะคือแบบเขาสร้างใหม่นะคะ
ค่ะนี่นะคะ
ตรงนี้ ก็
คนคนเขาไปเยอะนะคะ
ใช่ไปเยอะก็เห็นเขาถ่ายมาแบบสวยมากนะคะ ก็
ค่ะ
เออ ตรงนี้ก็พี่เคยไปแล้วตรงนี้
ไม่เคย
พี่เคยไปแล้ว
นี่ยังไม่เคยมาสักครั้ง นี่ครั้งแรกนะคะ
อ่า
<laughs> ครั้งแรก
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเนาะไม่รู้ว่าเราจะไปถึงที่ไหนบ้างนะคะ
ไปไปไหว้พระก่อนนะคะ
ตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้เราพาเข้าไปไหว้พระก่อน
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาสร้างใหม่พี่
เหรอ
นี่ไง เนี่ย คือแบบคล้ายๆเหมือน เหมือนศาลาล่ะ
ใช่ใช่
ศาลาที่เป็นแก้วอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตรงนู้นก็จะมีแรงแดงเหรอเขาเรียกว่าไงนะ
อืม แรง
แดงที่แบบก็ต่อยต้องต้องต้อง
ที่เขาต่อยอ่ะ
ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะคะ
ค่ะ
อะไรค่ะ เดี๋ยวเราพาชมต่อนะคะ เขากำลังตีอะนะโอ้ <laughs>
นะ
เดี๋ยว อ่าเราไปไหว้พระก่อนเนาะ
ไหว้พระก่อนค่ะ
ไปมาค่ะ
ได้ละ
เอาจะให้หน่อยไหว้พระ
โอเคคือน้องเอ่อน้องไหว้แล้วนะคะ น้องไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ พี่สาวกำลัง เอ่อไหว้พระนะคะ นี่ก็ บริเวณรอบๆกันนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทางนู้นก็คืออาจจะเป็นทางไปห้องน้ำนะคะ ตอนนู้นที่น้องมาตรงนี้เขายังไม่สร้างเลยนะคะ ก็อ่าเขาจะสร้างออกมาสองอันนะคะสองที่นะคะ ตรงที่แบบเป็นแก้วแบบนี้เนาะ นี่คือแบบสวยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวิวทางนี้ก่อน ทางนี้กันก่อนนะคะ โอ้ลงบันได บันไดเขาไม่ให้ขึ้นเนาะเขาปิดไว้แล้วตรงนั้น เพราะมันเป็นถนนใหญ่เนาะ โอ้วิวจุดชมวิว สวยสวยสวย โอ้ โอ้ดูธง สวยมาก ธงใจขึ้นน่ะเนอะ ธงสังฆะ
เหรอ
จ้ะ
ไม่รู้
ไม่แน่ใจ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ
วิวสวยมากนะคะ
ค่ะ เรากำลังจะพากันไปไหนนะพี่ ฮะ
เรากำลังจะเข้าไปข้างในนะคะ
ข้างในพระพระที่เราไปกราบไหว้เมื่อกี้นะคะ ข้างล่างคือแบบคนเข้าไปได้นะคะ ข้างบนก็คือเอ่อเขาจะปิดประตู แล้วก็ไม่ให้ขึ้นบันไดขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ในประตูนะคะ นี่ ก็จะเย็นบรรยากาศเย็นแล้วก็สบายมากนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบสีขาวๆเนาะน่าจะคล้ายๆเหมือนหินหมดเลย
เหมือนทางไทยเลย
ใช่คือแบบมันเป็นวัดขาวๆอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงอันวัดร่องขุนเลยเนาะถ้าเห็นขาวๆแบบเนี้ย
เออ
แต่ว่าที่ที่นู่นก็สวยเนาะสวยมาก
เขาไม่ให้ขึ้น ขึ้นข้างบนได้
ๆค่ะ คือตรงนี้ก็คือ
มี
อาจจะเป็นประตูขึ้นไปข้างบนได้นะคะ แต่ว่า อ่ามาแตดยะเออเขาเขาไม่ให้ขึ้นไปนะคะเขาให้ชมแค่ข้างล่างนะคะ ก็ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะขึ้นได้เนาะแต่ว่าเขาเขาไม่ให้เราขึ้นไปนะคะ เรามาชมแค่ข้างล่าง อ่า ในนี้นะคะ ก็จะมีแบบรูปวาดรูปเอ่อรูปไม่ใช่รูปวาดเนาะ รูปที่เขาแบบแกะสลักอะไรอย่างนี้นะคะ คือแบบเป็นหินเป็น ขาวๆแบบนี้หมดเลยนะคะ ก็ เอ่อจะสวยมากเลยนะคะ แน่ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูรอบ
จะ รอบๆก็จะมีประมาณนี้
ๆใช่คือแบบเขาจะเอ่อทำเป็นแต่ละอันก็มันจะไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
จะเป็นแบบ หลายๆอย่างนะคะ อ่าก็จะประมาณนี้นะคะ เสาข้างในก็ ลวดลายสวยมาก ว้าว นี่บันไดขึ้นไปนะคะ นี่แคปแคป แคปแคปยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
ไปกันเลยค่ะ เราออกไปข้างนอกนะคะ
โอเค เราก็จะออกไปแล้วนะคะ
ค่ะ โอ้มันมันแยงตามากแสงแดดแยงตา
ใช่
แสง
แสงเย็นตาแล้วก็
แสงแรงตา
เข้าไป แมลง แมลง
ไปกันเลยค่ะ
แมลงเข้าตา รองเท้าขาวมากตอนนี้รองเท้าเรากลายเป็นสีอะไรก็ไม่รู้
ไปค่ะ
เดี๋ยวไปถ่าย
จะไปถ่ายรูปข้างล่างเหรอ
ข้างเนี่ยสวยนะ
ค่ะ
ต้องดูรถให้ดี
มันมีตังรองตังปูนกันเนี่ย
ทางไหนมาทางนู้น
ตรงนู้น ตรงนู้นไง
แก้วนำทาง
ตรงนู้นนะ
แก้วนำทาง นั่งใส่อะไรเนี่ย เป็นที่เราใส่รองเท้าเมื่อกี้อะ
ที่บันไดใช่ไหม
สวยมากทางนี้ ไปถ่ายรูปสักรูปเนาะ
ค่ะ
ก็บรรยากาศที่ปางควายนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ แล้วเราจะปิดคลิปหรือว่าจะไปต่อไหม
ปิดคลิป
ค่ะ ก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สามารถปิดคลิปก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
ลากันไปด้วยบรรยากาศดีๆนะคะ
ค่ะ
ดอยคือแบบเต็มเลยนะคะ ที่เชียงตุงเนาะ ถ้าใครมาเชียงตุงก็แวะมาแอวมาไหว้พระอะไรแบบนี้ได้นะคะ บรรยากาศดีมาก แต่ทำไมรู้สึกว่ากล้องเองๆ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ